เอาจริงเดี๋ยวเอาจริงดีกว่าจะเอาจริงระเบิดเลยเนี่ยระเบิดเวทอยดีกว่าไอ้มอส
เออ
ไอ้นี่เขาไอ้นี่เขาได้ใจนานนะ
เออมา เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ทำไมนี่
ไม่ นั่นดีเลย
เฮ้ย Seri
อยากเล่นตัวเนี้ยวะอยากเล่นตัวเนี้ย
เอา ได้ได้ อ่ะได้ได้แป๊บนึง
พี่ Toy ไปเล่น carry มันแพ้ทาง
เล่นตัวเฮียดีวะ
พี่ Toy ไปเล่น carry มันแพ้ทางกว่านี้
เอาชิบหาย
คิดไม่ทันอันนึง
แต่ถ้าพี่ Toy แต่พี่ Toy แต่ถ้าพี่ Toy เล่น sup มันจะมันมันมันชนะทางกว่านี้ถ้าพี่
อันนึงนี่แหละ
Toy เล่น sup มันจะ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 ซื้อ gem แล้วเดินนำให้ carry แต่พี่ Toy เล่น carry มันเดินนำไม่ได้นะเพราะเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ผมบอกว่าตอนเล่น Techies มันต้องไอ้นี่ต้องคำนวณว่าเราควรวางกี่ลูกอะแบบสมมติมันตกลูกละสามร้อยแต่ว่าไอ้ทุกตัวมันจะมี magic resist ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะ แล้วก็มันวางเจ็ดลูก damage มันจะประมาณพันหนึ่งมั้ง
ที่คนไทยเยอะดีวะ
ถ้าหัก magic resist ไปอะ
เจ็ดคน
แต่ตอนกลางเกมมันก็มันจะถ้าเรามี Aghanim หรือว่ามันเวลไอ้ remote mine มันเวลสองหรือเวลสามเราก็ต้องดูอีกว่ามันอีกฝั่งมี magic resist เท่าไหร่อย่างเอมก็มันมี magic resist เพิ่มขึ้นจาก skill สามอีกมันก็จะไอ้ magic resist มันก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะแล้วก็ต้องวางเกือบสิบลูกอะมันถึงจะตายแต่ก็ต้องดูเลือดมันอีกว่ามันเลือดมันเท่าไหร่มันตายได้อยู่ ultimate เลือดมันน้อยแค่มันมีการเวทเยอะเฉย
อ่าต้องช่วยช่วยซื้อเซนที่
เจอนากาเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่า
ค่าซื้อมาละ
เล่นยากเยอะมันไม่ค่อยรู้ตัวจริงว่าตัวไหนตัวจริงนากา
โคตรหนังแต่เวลแรกแน่เลยวะ
มันก็เดินมาตะไอ้นี่รัวๆเทคกี้เทคกี้เจมดิสเหนื่อยไหม
มันยัดแน่
ใช่ต้องต้อง
ครับไม่ครับมันก็แบบเฉยๆ
เออ
อ่ะกูกูกูอย่างนี้เลยมาซื้อสองอันเลยสัตว์
แต่แค่แบบ เซ็งๆนิดหน่อยแต่ไม่ได้เคาน์เตอร์ขนาดนั้น
ต้องต้องหลบต้องต้องหลบเวลแรกให้ได้แค่นั้นอะ
ตบเลย
นะหมายถึงไม่โดนยัดเวลแรก
เอางี้เอางี้ดูของค่าเดือดปะ
อ๋อ เชียสองเอ็นที่
ไม่ต้องมันต้องเล่นอย่างนี้ถ้าเล่นผ่านมาละ แต่ต้องเล่นแบบต้องไม่ยอมอ่ะเซนที่หกอันเนี่ย
เดี๋ยวซื้อมาให้อันหนึ่งได้อะไรเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวซื้อยาร้อยมาให้ก่อนอันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวดูก่อน
พี่ปันไม่ยอมอะเดี๋ยวกูว่าพี่ปันน่าซื้อสองสามอันเหมือนกันเออ
ก็นั่นแหละแต่มันก็มันก็ต้องเรื่อยๆอ่ะไม่งั้นก็
เออต้องต้องต้องซัดกัน
มีทอนเดเมจอ่า ทีมซ้ายคนไทยห้าคนอ่ะโคตรหนักอะแล้วมันแล้วมันเข้า Discord อันเดียวกันด้วยโอ้โหโคตรระยำเลย เหมือนแบบเหมือนซ้อมทีมอ่ะแล้วก็แบบ
คนไทยห้าคนแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
วันนี้มันมันโกงอะเดะมันตำแหน่งครบ Seri Lionax ไอพี่บูมไอพอร์ตไอ Toy เฮ้ย แตกไปแล้วคนหนึ่ง โอ้โห
เฮียพี่บูมพี่บูมได้ด้วยเรื่องของเรื่อง
อ่าถ้ารับสี่ไทยนี่ได้คนสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนชิดซ้ายกันนะเราคุมเซนที่
เฮีย
หรือไงหรือไม่เอา
ได้ เดี๋ยว
ได้
อาจจะอัพสามไปเลยแล้วก็แล้วก็ระเบิดตัวติดไก่เดี๋ยวดูกัน
ต้องคุม นั่นแหละหมายถึงอย่างนั้นแหละแต่ว่าหมายถึง
Snap for still not showing careful top
อย่าให้มัน อย่าให้มันในนั้นได้ คุม เซนที่ได้
Snap for still not showing Snap มันโผล่นั่นปะวะ ยังเอาไปเลย
ใช่
วางมาแล้ว ดึงมาอย่างงี้ให้ได้นะ
ใช่ ค่าบอกใหญ่ให้
บอกได้บอกได้
อะไรวะ
เอาไป
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเล่นได้
ทำเอ้ยทำมันดันคลิปไปเลยวะ
ไม่ค่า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 เอาเข้าป้อมไปเลยนะ
เอาเข้าบอมแล้วเข้าบอมเลย ให้เวลก่อนได้ไม่ได้รีบ
เอาวะ
โอ้ยพี่ถอยแม่งก็แอคซีฟว่ะ สู้ในคลิปอันนี้ได้นะ
ได้เดี๋ยวเราเราเวลสามก่อนเนี่ยเวลสาม
อ๋อยังยาวแซนตอนเวลสองอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
อุ้ย เหี้ย aggressive จังวะ
แต่ทอยมันอัพไปนี่เวลหนึ่งอะดิเวลสาม
เอาอะ
มันไม่เป็นไม่น่าตาย ฆ่าตัวตายดีกว่า เฮ้ยไทนี่วับ โห เขาก็เดือดอยู่นะพี่บูม
ฮะ
แต่เน้นที่อะไรขนาดนั้นนะ
เชี่ย
<laughs>
ก็หลอนเลยเยี่ยพี่บูม
พลังพลังนี้ขวดเหรอ <laughs> ไอ้มอสโอเคปะ
ก็ได้อยู่ได้
เออ มึงน่าจะรวยกว่าแอคนะ
อยู่แล้วดิ
เออ
ใช่เหรอวะแอคมันเจอเลน
ไม่มันมันไม่มันไม่ค่อยอยาก
มันตัดคลิปไม่ได้ตัดคลิปไม่ได้
เออ
กูยืนอยู่เรื่อย
ใช่
Careful careful coming coming coming
ๆก็จัดอยู่นะ
พี่บูโดนอยู่นะแถวเนี้ย
ก็จัดอยู่นะ There's a lot of stack here Magnus.
ฉันเอาว่ะ การการ chain skill ของฉันเอาว่ะ
เฮีย การเชน skill อะไร stun อะนะ
You should go farm here before
ก็ก็สายแล้วเรา stun จังหวะก่อนสุดท้ายไม่งั้น
X got Vanguard.
damage ไม่พอนะถ้าถ้ากู
เชี่ย
stun ก่อน
I can stack ancient uh, clockwork. I can just hold top. ของป่าสองอันอะ เอาไปสักอันนะ
ใช่
ไอ้ยอยู่เดี๋ยวไมพอดมันคอยวะ
แม่กูกูยอมเสีย wave กี่ wave ไม่รู้เพื่อไป stack ของกู กูจะได้วิ่งสิบกว่าวิ
อ๋อ
ก็หนักอยู่นะไม่เป็นไรบอสไอทีมเรารวมหมดเลยไอเฮียไวเปอร์แม็กนัท อุ้ย
อย่าโดนมันไม่น่ามาบน
เออนั่นแหละ คนมันมีบูทบาร์ก็มีบูทบาร์แล้วเหรอ ก็จัดอยู่นะ <laughs>
ไอ้เพื่อมัน ไม่อยาก
มันมาเสิร์ฟไปดิ
เออที่จริงมันน่าจะให้กูโหไปเรื่อยๆ
ก็จัดไปแล้วอะดิ
ไม่มันมันเดฟอยู่นะ
เชียโจ
อุ้ยชิด
ก็เลยก็โหป้อมแม่งอยู่อย่างเงี้ยแหละพี่ทอย
<laughs>
ก็แตกยากกันเรื่องอะไรวะเลือดพันหนึ่ง เอาท่าสามไปเยอะ
ไอ้มอสมึงเงินเท่าไหร่นะ
อ่าสี่พัน
เฮ้ยเหี้ย นี่ขนาดไม่มีสแต็กนะเนี่ย
ใช่ถ้ามีสแต็กหน้าประมาณสี่พันหกสี่พันเจ็ด
เออไม่เป็นไร สิบสองสิบสามชิวๆ
แล้วมันไม่ไป
ต้อม ต้อม
ๆพี่ทอยมันก็ไม่ฟาร์มแบบมันก็ไม่ดันป้อมอ่ะเอาเด
อืมไอ้แมปมันโคตรเล็กอะ
อ่า
คนอื่นจะกลายเป็นไคอาราเลเทอร์
ก็การอยู่อย่างเงี้ยป้อมไม่เอามาเอาก็การอยู่อย่างเงี้ย น่าจะโหวนได้เรื่อย Just let me hold top
วอร์ดวอร์ด
พี่ทอยก็แบบ power trade สเต็งแล้วกินลูกตายวะไหน
ดิ ไฟไฟ
เริ่มพันห้าอัพสเต็งอีกอะ
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าแอคออกของนี้นี่ไม่น่าจะบิงเร็วๆเนี่ย
อีกข้างเลย
ก็อะไรมีใครบอกอัลติเมทไม่ตายก็อะไรก็ตายอยู่นะพี่ทอยก็ขาแม่งก็ขาดอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
มันปรับ power trade สเต็งมันก็ไม่ไหวอะเดีย
เหี้ย
เป็นจังไดนี่ไหวบ่นี่
เอจีจิกไอพี่ทอยเลือดพันห้าเราไม่คิดว่าเขาจะตาย
เมื่อกี้เมื่อกี้กี่ลูกนะแอนบนอะ
ประมาณเจ็ดมั้ง
โอ้โหเหี้ย
อ้าวอ้าวจังไดนี่ไหวบ่นี่
เหี้ยแล้วฮีโร่เป็นฮีโร่โฮเลนเหี้ยน่าเกลียด
เดเฮียเดเฮียเดเฮีย
ไงอยากมาบนแล้วมั้ง โอ้โห เอาไอ้ทอยบิงเอ้า the fuck why don't he blink the แล้วทอยไม่บิงไปอีกฝั่งหนึ่ง วะ
The fuck I don't know. You should you should clock black bro.
ใช่พี่ทอย พี่ทอยก็จัดนะ เออพี่ทอยก็ไม่บิงกลับวะ ไม่เห็นผมนี่วะ
Carry hit mid.
ไม่ค่อยอยากเล่นบนแล้วเพราะอีกฝั่งมันรู้ว่ามีระเบิดเยอะแต่อยากได้กันนิมก่อน
Nah, no dagger for sure. Can he cannot use that.
ไม่มี เลนไป จะฟาร์มต่อก็ได้ อยากรออากานิมกันแล้วค่อย ทำอะไรสักอย่าง ผมไม่เล่นข้างบนแล้วเพราะมันไม่น่ากล้ามาแล้วต้องเปลี่ยนแบบ มันน่าจะฟาร์มแค่นะปกติไม่วางเขียวใส่แคมป์หรอกครับ มัน
Guys, guys, I'm not dying.
รู้สึกว่ามันโดน มันรู้กันเยอะแล้วเหลี่ยมนั้นอะ แล้วอีกฝั่งมันก็ไม่ทำอะไรนะมันก็ฟาร์มอย่างเดียวเอาไม่ไม่เอาป้อมเลยเลย <laughs> ตั้งสมองไปแล้วก็ หาที่วางดีๆ Need to help him? Yeah, yeah. No my อะไรวะ ดูแปลกนะแต่ว่าว่า แล้วพอร์ตไปไอ ไอมอสไปใส่คนทำไมวะ อ๋อมันโดนมันใส่อ๋อไอ้ปักมันใส่คนตัวเอง มันไม่ได้ ไอ้ถอยเรืออะไรวะเนี่ยสองพันห้า ก็หนักอยู่นะ เออ the fuck Fuck behind. We need to fight them first, guys. What done? Yeah. หนัก
Fuck you fuck guys.
เวลาที่มันดีที่มันยังตาย มันเจอทางปังฮะเดเมจจับก็ยาก What? I'm gonna go on you. Fuck bye back guys, we need to get out.
Get it, get it, get it, get it.
You need to get out, cannot do rush.
บอลตรงนี้
They have vision here.
Yeah, yeah. Didn't do it.
We just kill X. มือมันก็อะไรมือมันก็ไวกว่าเด้แก มือก็ไวอยู่นะ พี่ถอยก็แล้วพี่ถอยก็ร้อนนะ พี่ผมพี่ผมตรงนี้พี่ผมพี่ผมขึ้นมาพี่ พี่ผมขึ้นมาพี่พี่ต้องขึ้นมาตรงนี้ แต่โบมเขาวาร์ปเลยว่ะ ถอยเรื่องอะไรวะเนี่ยไปยี่ห้าแล้ว ไม่มีภาพตายเลย ไปยี่ห้าวะยังวะ เอ็ม is that guys. No puck no puck no puck ก็อะไรแม่งก็แบกนาค่าปักให้ก่อนนะ อยากลองเล่นสายนี้ดู เราระเบิดเดินได้มันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว โอเคปะ ไม่มีเว็บล่างอยู่ Go go ahead. อ๋อไม่มี บี เค บี นี่หว่า
Use make slot.
Hit the creep dude. Fuck is up son. Get out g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 et out. ทำไมผมมีวอร์ด สามอันวะเนี่ย ก็นั่นนะสิ อยากลองดูว่าจะฆ่า Toy ได้ไหม ทำมันสอง ต้องประมาณสิบห้าลูก อยากให้ลูกนี้ฆ่า Toy ก่อนวะก่อนจบเกมอยากเอาอันนี้ฆ่า Toy ขอเหอะ ขอให้มันมาโดนเถอะ ตายแน่ๆ ขอเน้นๆเลย พี โอ วาย ตีป้อมเอ้ยไทนี่ตายนี่วะตีละ ไปแล้ว I'm gonna go to fountain. I cannot go in. A M is up in five seconds, guys.
M M M M.
พี่ Toy มา พี่ Toy มา พี่ Toy มาก็ต้องล่อมาตรงนี้ พี่ Toy โอ้พี่ Toy อย่าเพิ่งตายพี่ Toy ผมขอ get out get out get out ไอ้มอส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 ให้พี่ Toy มาพี่ Toy พี่ Toy พี่ Toy
Tipping, tipping.
พี่ Toy พี่ Toy มันก็ตายนะ พี่ Toy มันก็ตายนะวิว่า ultimate มันตายอยู่นะเพราะตายอีกนิดนึงก็อ่ะนั่นแหละถือว่าตายแล้วกัน ไม่มีระเบิดตรงอื่นแล้วเดี๋ยวตอนนี้ต้องเล่นรอโลแล้วมั้ง
They get combo, ah. Uh, no timing, no timing. Never. No coil, no coil.
Never mind.
เพราะอะไรถ้ามันอันนี้พี่ Toy ไม่ได้ก็ตีก็ตีพี่ Toy ไปเลยเด้ถ้ามันใช้ระเบิดฆ่าพี่ Toy ไม่ได้ก็ตีไปเลย Don't do it, don't do it, don't do it. Don't do it, don't do it, don't he will blink. Just stop do it.
No blink, no blink, go, go.
Okay.
Can give me sword.
I took it. พอพี่ถ้าพี่ Toy ไม่โดนระเบิดตายก็ตีพี่ Toy
I can save I got.
พี่ Toy ขอไม่โคตรหนักสตาร์เน็กสกาเดียวแบบไม่กะไม่เอาตายเลยเหรอ stun ไปพี่ Toy เตะ stun แล้วก็พี่ Toy ก็โดนเตะจนตายอะเด อย่าโคตรแบกแบกอะ
โคตรเลยยาวโคตรเลยยาวเลย
ไอ้เหี้ยเกมนี้ฆ่าเล่นไม่ได้เลยว่ะมันเอาแต่ฆ่าอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้มัน มันมันเล่นไม่เอาป้อมไม่เอาอะไรกันเลยแบบว่าป้อมมันไม่แตะป้อมอ่ะเออ
เหี้ยไม่มาฆ่าแบบมาฆ่าล่างเออไอ้เหี้ยหลอนสัตว์ เครียดว่ะไอ้เหี้ย
อะไรไม่พลาดแล้วพี่สตาร์เด็กละกายนี่ไม่คิดว่าตายมั้ง โดนระเบิดไปเนี่ย
ไอ้โดนโดนโดนล่อซื้อไปดีแถวนั้น
โดนล่อซื้อแบบทีเดียว
ไอฮีโร่เลยยาว